อ่ะฮะอ่ะฮะโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดอฟวันนี้เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด นะครับเดือน ห้า พฤษภาคมนะครับก็ patch ใหม่มาแน่นอนนะครับแล้วก็มาแล้วนะครับกับเดลลอน Awake ป่าผู้สง่างามของเรานะครับที่บรรดา เอฟ ซี นะครับติ่งป่าเดลเนี่ยนะครับรอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับมาแล้ว Awake คุณผู้ชม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปดีกว่านะครับก็แน่นอนนะครับวันพฤหัสบดีก็พี่มานั่งอัปเดต patch ให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะโอเคโอ้โหหน้านี้มันไม่เท่เลยตัดมาสิหน้านี้ผมอุตส่าห์เตรียมไว้แล้วนี่มันต้องอย่างงี้โง่ยืนเดี่ยวๆอือคนเดียวไปเลยให้เวทีนี้กับป่าเดลไปเลยนะครับผมโอเคมาไล่เรียงเลยดีกว่านะครับก็มี patch อัปเดตค่อนข้างเยอะเลยวันนี้นะครับหลายเรื่องสำคัญด้วยไปดูกันนะครับอันดับแรกไม่พ้นเดลลอน Awake นะครับก็ใช้จ่ายนะครับทั้งสิ้นห้าร้อยหิน Awake คุณผู้ชมนะครับ อ้าวลืมถอดถอดถอด remove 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 กลับมาที่นี่อ่าอยู่ตรงนี้นะครับไปเร็วผมสี่สิบหกแล้วคุณผู้ชมนะครับก็การจะ awake เดลลอนได้นะครับต้องมีเลเวลอย่างน้อยหกดาวสามสิบบวกห้านะครับผมไม่ต้อง limit break เลยนะแค่สามสิบก็ awake ได้แล้วนะครับใช้จ่ายทั้งสิ้นห้าร้อยหิน awake นะครับผมห้าร้อยเลยทีเดียวคือ rate ของเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกพื้นฟ้าเนี่ยจะใช้ถึงห้าร้อยเลยนะครับถ้าเป็นพวกคณะปฏิวัติจะเป็นสี่ร้อยถ้าเป็นตัวธรรมดาดาวเหลืองๆอ่าแก๊งธรรมดาเนี่ยนะครับจะใช้สามร้อยเท่านั้นนะครับห้าร้อยหินกับอีก สามแสน นะครับ สามแสน ทองนะครับเมื่อมีครบแล้วนะครับก็สามารถกด awake ไปได้เลยแบบนี้ปิ้วๆอือบอกเลยผมก็เป็นติ่งป๋าไม่รู้แหละ awake ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ <coughs> มาแล้วเอ้ย ปิ้วๆเอ้ยโคตรหล่อบอกเลย follow my path เอ้ยหล่อมากๆโคตรเท่โคตรเท่โคตรพ่อโคตรแม่เท่นะคุณผู้ชมนะครับดีต่อใจใครๆก็ชอบนะบาแล้วติ่งป๋าเอ๊ะรายงานตัวจ้าเรียบร้อยนะครับเดลอน Awake นะครับผมมาแล้วนะครับไปดู skill กันบ้างของนี่ไม่มีใส่เอามันหลุดมันหลุดนะครับ skill นะครับผมคือเดลอน Awake เนี่ยเป็นธาตุไฟเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ยังมี speed เพิ่มขึ้นถึงสามสิบสามนะครับนั่นแสดงว่าเป็น speed สูงสุดในเกมนะครับเทียบเท่าน้องลูลี่ Awake เลยคุณผู้ชมนะครับแต่ดีกว่าที่ลูลี่มันเอามาลง arena ไม่ได้ไง skill มันไม่ไหวจริงๆนะครับผมเดลลอนก็เลยแทบจะเทียบเรียกได้ว่าน่าจะลงทีม speed แน่นอนนะครับกับ speed ที่ถุงสุดถุงทุยสูงเทพแซ่ขนาดนี้คุณผู้ชมมาดู skill กันบ้าง นะครับ skill passive นะครับผมยังคงเพิ่ม damage ให้ทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับและได้ Void Shield ให้ตัวเองมาถึงห้าครั้งนะครับและยังปกป้องตัวเองจากการถูกสะท้อน damage นะครับหมายความว่าคุณไปตีอะไรนะพี่เจฟอีวานนะครับหรือนาจาอะไรพวกมีสะท้อน damage เนี่ยไม่โดนนะครับผมไม่โดนตัวเองนะนะครับไม่ต้องมีคิริเอลนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่โดนสะท้อน damage นะจ๊ะนะครับและที่ นะครับที่น่ากลัวที่สุดคือเขามีการเพิ่มอัตราความแม่นยำด้วยคุณผู้ชมหมายความว่าอะไรยิ่งมี buff นี้นะครับทำให้ไอ้พวกคนที่มี buff หลบหลีกทั้งหลายเนี่ยนะครับแสดงผลน้อยลงนะครับก็มีอยู่สองตัวทั้งพี่กล้านะครับพี่กล้าหาญที่เทพซ่ามา สี่ห้า เดือนเนี่ยนะครับแล้วก็มีน้องบาริสต้าที่ลง arena ก็มี buff หลบหลีกเหมือนกันคือทำให้ตีโดนไอ้สองตัวนี้ไอ้พวกที่มีหลบหลีกเนี่ยตีโดนมากขึ้นนะครับจะตีโดนมากน้อยแค่ไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไป test กันคุณผู้ชมนะครับผมอ่า skill passive ผ่านไป skill ล่างไปดูดีกว่า ล็อกสิล็อกกดผิดกดผิดเออ ไม่ใช่ costume ผิดผิดผิด ตื่นเต้นไงมือสั่นนะครับดูดิมีไฟไหม้ขึ้นมันก็มีอยู่แล้วนี่หว่า เออเทจุงเบยป่าโชเชะคริยังเท่นะครับเหมือนเดิมป่าวะ skill ล่างนะครับผม Deadly Sight นะครับ skill เดี่ยวเหมือนเดิมนะครับตบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าอันนี้ได้ triple เลยสามครั้งนะครับและการันตี cri แน่นอนและยังทะลุ buff อีกด้วยเรียกได้ว่าใครโดนป๋าสับเดี่ยวเข้าไปนี่หน้าชึกชักเนี่ยสามเลขเลยนะฮะเท่าเดิมนะครับผม Major N เออการันตี cri กับทะลุ buff หน้าแหกแน่นอนพูดเลยนะครับผมก็ของเกาหลีเนี่ยอันนี้จะมีเร่ง turn ทั้งตี้ของฝั่งศัตรูด้วยแต่ของเราไม่มีนะครับผมเศร้าเล็กน้อยนะฮะ skill บนเอาลืมอ่าน อันนี้เป็น skill ใบเหมือนเดิมนะครับเป็นตบห้าเป้าอันนี้เป็นเสกโจโจ ability ล่าข้ามศตวรรษมี stand ด้วย เออสับเข้าไปนะครับ skill บนเหมือนเดิมนะครับตบห้าเป้านะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและยังนะครับคิด damage พิเศษเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาสใบเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมนะครับ เอฟเฟกต์พิเศษก็คืออ่าตีตามเลือดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละและเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยของเกาหลีจะทะลุ buff ด้วยนะครับของเราก็เศร้าอีกตามระเบียบนะฮะ skill Awake นะครับผมเป็นอ่ากลายร่างนะครับเปลี่ยนร่างเป็น Grip of Annihilation นะครับ กลายร่างเนี่ยทำให้เดลลอนเนี่ยตีธรรมดานะครับตีโดนทีละสามเป้านะครับตีธรรมดาทีละสามเป้านะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เติมไวชิมให้เต็มห้าครั้งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับและทุกๆการโจมตีปกตินะครับไอ้สามเป้าเมื่อกี้นะครับผมการันตี cri แน่นอนคุณผู้ชมบอกเลย skill นี้เนี่ยนะครับฟาดตายมาหลายศพแล้วนะฮะสุดๆอืมไปแล้วกลายร่างเข้าลูกแก้วตัดจันทาเหมือนเอสไงก็ไม่รู้ พิงนี่แหละอันนี้คือร่างกลายร่างนะครับเหมือนแบบรวบรวมแล้วนี่อ่ะไม่มีไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะครับก็ตามนั้นนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็น อะไรที่ดุร้ายมากถึงแม้จะไม่ได้เทียบเท่าเกาหลีนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าห้าร้อยหินนี้ทำมาเพื่อสิ่งนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ใส่สอง speed แน่นอนนะครับผมแล้วผมคิดว่าน่าจะใส่สองเลือดนะนะครับเพราะว่าตัวเคาน์เตอร์เนี่ยถ้ายังลงกับทีมพี่คายหรือว่าบาริสต้าเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสองคนในเคาน์เตอร์ไปนะครับเดลลอนก็เอาเลือดไว้เยอะๆก็ดีนะครับเพราะว่า บอยชิลห้าครั้งของเขาเนี่ยบางทีมันอยู่ไม่นานเนี่ยคุณผู้ชมนะครับแป๊บๆก็หมดแล้วนะฮะถ้าเกิดใส่สอง speed ไปเนี่ยก็อาจจะตายง่ายขึ้นด้วยซ้ำนะครับอารมณ์พี่คายคิดดูแล้วกันพี่คายเกาะหมดคือตายแน่นอนนะครับแต่คนที่ใส่สองเลือดอย่างเช่นพวกคิริเอลยูริก้าหาหรือว่ามิโฮะเนี่ยนะครับใส่สองเลือดเนี่ยก็ยืนได้นานขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นสอง speed สองเลือดนะครับคุณผู้ชมโอเคนะนี่ก็คือนะครับอ่าเดลลอน Awake นะครับที่ทุกคนรอคอยนะก็ skill ดั่งใจหวังไหมนะครับพูดคุยกันได้ใต้เม้นต์เลยนะจ๊ะมีกิจกรรมด้วยกิจกรรมโคตรเยอะคุณผู้ชมนะครับต้อนรับการเข้ามาของป๋า Awake ของเรานี่เองนะครับมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันทีละอันเลยนะฮะอันดับแรกนะครับผมเป็นอ่าอะไรเอ่ย Awake เดลลอนเนี่ยแหละนะครับ Awake ปุ๊บเหมือนผมเนี่ยนะครับเป็นพี่ออฟนะครับ Awake ปุ๊บนะครับจะได้ใบเลือกฮีโร่หกดาวนะครับผมกิจกรรมนี้ระยะเวลาสามสัปดาห์นะครับแจกหลังหมดกิจกรรมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่าพี่ Awake แล้วไม่เห็นได้เลยยังยังใจเย็นๆรอนิดหนึ่งนะครับผมกิจกรรมแรกนะคือ Awake แล้วได้ใบเลือกฮีโร่หกดาวนะครับผมกิจกรรมที่สองนะครับคนที่ยังมีป๋านี่โคตรเท่โอ้โหอยู่หน้าสุดเลยคนที่มีป๋าเดี๋ยวรอนเอาเอาหายหายลืมลืมใส่แป๊บนึงกลับมาก่อน come on man นี่ โอเคอืมเออเออท่าเดิมนะแต่เท่ขึ้นเยอะเลยนะครับกิจกรรมที่สองนะครับสำหรับคนที่ยังมีป่าไม่ครบเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาที่ Summon Shop ได้นะครับสังเกตดูด้านซ้ายมี Hero Event นะครับเป็นแพ็กป่าเดลนั่นเองนะครับผมเพียงทำการเปิดแพ็กนี้นะครับ ครั้งที่ห้านะครับเปิดให้ครบห้าครั้งนะครับครั้งที่ห้าจะได้การันตีป่าเดลลอนนะครับสี่ดาวหนึ่งตัวอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับแน่นอนเลยนะครับผมไม่ต้องไปสุ่มอะไรให้เสียเวลานะครับมาตรงนี้ห้าแพ็คนะครับผมซึ่งแพ็กเกจนี้จะเป็นสิบบวกหนึ่งนะครับราคาสองร้อยห้าสิบ บี ซึ่ง จะไม่อิงตาม hero rate ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยที่หมุนอยู่อะไม่อิงนะครับไอ้ตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงห้าโมงถึงห้าทุ่มไม่อิงนะครับ rate ไม่เกี่ยวกันนะครับและไม่การันตีใบทองสามใบด้วยนะครับเอาง่ายครับเปิดเปิดให้ให้หาเดลลอนเอาง่ายคืออย่างอื่นไม่นับเลยนะคุณผู้ชมนะครับระยะเวลาทั้งสิ้นสองอาทิตย์นะครับผมเปิดให้ครบห้าแพ็คนะไม่ต้องติดกันก็ได้ไม่ต้องต่อกันก็ได้คุณผู้ชมนะครับก็ค่อยๆเปิดไปนะครับก็สิบสี่วันน่ะเปิดได้ครบแล้วกันนะครับแพ็คที่ห้าได้แน่นอนนะครับผมคุณผู้ชมโอเคนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอ่าแพ็กเกจนะครับ Seven Knights มาขายด้วยนะครับซื้อนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกได้หนึ่งตัวนะครับจะเลือกอะไรก็ได้เป็นสี่ดาวนะครับผมซื้อได้หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี ต่อหนึ่งรอบนะครับใครที่สนใจเติมก็สามารถติดต่อพี่ออฟได้รับเติมอยู่เช่นเคยนะจ๊ะยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับผมมีอะไรอีกนะครับนี่ยังมีกล่องในนี้ด้านขวามือเห็นปะที่มีน้องเมย์กล่องฟ้าๆโผล่ๆเนี่ยนะครับเป็นกล่องของฟรีคุณผู้ชมนะครับกดรับวันละหนึ่งครั้งนะครับผมก็กดเลยโป๊ะ ได้ใบสุ่มฮีโร่หกดาวหนึ่งใบนะครับนี่เป็นวันแรกนะครับวันที่สองจะได้เป็นคริสตัลหกนี่นี่เห็นไหมคริสตัลหกดาววันที่สามได้เป็นลีอาตัวเจาะช่องวันที่สี่เป็นฟีน่าตัว แอล บี นั่นเอง limit break วันที่ห้าเป็นประดับสุ่ม ห้าถึงหก ดาววันที่หกเป็นคริสตัลหกดาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันที่เจ็ดวันสุดท้ายนะครับได้เป็นใบเลือกฮีโร่หกดาวเลยคุณผู้ชมนะครับ cooldown มันจะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนะครับหนึ่งวันนั่นเองพอเนี่ยครับพอผมกดปุ๊บก็คือนับถอยหลังยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับก็มาเก็บได้อีกทีกล่องนี้อยู่สองสัปดาห์นะครับก็ค่อยๆมาทยอยกดกันเนาะโอเคคุณผู้ชมนะครับมีอะไรอีกนะฮะอ่า Costume ใหม่ก็มานะครับผมเข้าไปดูนิดนึงนะฮะกดเข้ามาปั๊บเข้ามาที่ costume ป่าเดลนี่ นี่เลยนะครับ Crimson Shadow เป็น costume สำหรับ Awaken โดยเฉพาะนะครับถ้าไม่ Awake ใส่บ่ได้คุณผู้ชมนะครับนี่ผมก็ซื้อดิครับรออะไรออกจะหล่อขนาดนี้โอ้เฟี้ยวเงาะ นี่ Come to me นะครับผมกดใส่ด้วยโอ้ผมเรียบแป้เชีย นี่ที่เหลือก็ตามสะดวกนะครับผมโอเคคุณผู้ชม นี่ก็เป็น costume ใหม่นะครับเปิดขายสองสัปดาห์ Limited Time Sale นะครับผมหลังจากสองสัปดาห์นี้ซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปจับจ่ายกันนะจ๊ะสำหรับคนที่รักป่าก็ซื้อ costume ให้ป่าด้วยโอเคมีอะไรอีกนะครับแล้วก็ยังมี ครบยัง กิจกรรม Awake Delon ไปแล้วใช่ไหมเปิดแพ็คห้าครั้งไปแล้ว costume ไปแล้วนะครับกิจกรรมของฟรีโอเคครบแล้วนี่ก็คือกิจกรรมของเดลลอน Awake ทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่นะครับเกมมีมาให้พี่อ๊อฟก็อธิบายเสร็จสิ้นนะครับทั้ง สี่ห้า อย่างนี้แหละคุณผู้ชมมาเรื่องต่อไปกันบ้างนะครับผมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของนะครับ map ใหม่โอ้โหเกือบลืมนะฮะมี map ใหม่นี่กดเข้ามาก็เจอเลยนะครับ map สิบสอง Shadows Eye นะครับเป็น map ของพี่คายพี่คายชาวไร่นั่นเองคุณผู้ชมนะครับบอสราวก็จะมีพี่คายบาริสต้านะครับแบ็คโลอะไรพวกนี้เป็นพวก assassin อ่ะพวกแบบนักลอบฆ่าทั้งหลายแหละนะครับมีบาริสต้าเป็นบอสอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งฮีโร่ของแบบนี้มันเข้ามาหมดแล้วแหละคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมีเซรามีเอลินนะครับเอ้ยนี่น้องเจนกับเซราอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มเอ่อ Shadow Clan นะครับกลุ่ม Shadow Clan ของพี่คายนะครับผมเป็นพวกนักฆ่าทั้งหลายแหละนะครับก็มาผจญภัยกันได้นะฮะซึ่งความพิเศษของแบบนี้นะครับอยู่ตรงที่เขาจะ drop เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมเหมือนเกาหลีเลยนะครับถ้าเป็น map เนี่ยระดับ Easy นะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยง หนึ่งถึงสี่ ดาวนะครับการมาแบบนี้ได้ก็ต้องผ่าน สิบเอ็ด อ่าขีดสิบระดับง่ายซะก่อนนะครับผมคือ map map ที่แล้วอะนะ ดูยังไงอะ อ๋อมันมันมันต่อตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยพอสิบเอ็ด สิบเก้า สิบ สิบขีดสิบใช่ไหมสิบ เออสิบเอ็ด สี่ สิบเอ็ดขีดห้า สิบเอ็ดเนี่ยพอจบ สิบเอ็ดขีดสิบง่ายใช่ไหมครับมันก็จะมาที่อ่าปุ่ม Shadow Eye ตรงนี้นะครับเข้ามาได้นี่นั่นเองคุณผู้ชมนะครับผมถ้าเป็นระดับปานกลางระดับปกติเนี่ยนะครับก็ต้องเคลียร์ Easy ก่อนถึงจะเข้า Normal ได้เข้าได้ปุ๊บนะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยง สองถึงสี่ ดาวสุ่ม drop ด้วยคุณผู้ชมนะครับก็สามารถมาฟาร์มสัตว์เลี้ยงกันได้เผื่อใครอยากจะหาสัตว์เลี้ยงสี่ดาวดีๆใช้หรือว่าหาสามดาวนะครับไปฟิวชั่นนะครับไปผสมเป็นสี่ดาวก็ได้เช่นกันนะครับโอเคนะคุณผู้ชมอย่าลืมมาตะลุย map ใหม่กันด้วยเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้แน่นอนเลยนะครับผมโอเคเรื่องของ map ใหม่ผ่านไปนะครับมีกิจกรรมด้วยนะฮะกิจกรรมเนี่ยก็คือ เขานะครับลด จำนวน ruby ที่ใช้ในการซื้อกุญแจ นะครับผมร้อยแจปกติมันร้อยบี้ใช่ไหมตอนนี้เขาลดนะครับลดถึงหนึ่งในสามเลยนะครับเหลือเพียงแค่หกสิบห้าบี้เท่านั้นนะครับใครที่อยากซื้อกุญแจไปฟาร์มอะไรช่วงนี้ก็รีบๆซื้อซะนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะคนที่ชอบกดแลกอย่างผมเนี่ยชอบเอาอาร์เนอร์เนี่ยหรือว่าเอา E E แต้มชื่อเสียงมาแลกเนี่ยระวังนะครับกดโดนอันนี้นี่งานเข้าเลยนะฮะกลายเป็นสิบบี้นะเลื่อนนิดนึงนะครับผมอย่าเอาความเคยชินเป็นหลักนะครับผมเมื่อกี้ผมเข้ามาผมเกือบแล้วเกือบกดมาปุ๊บเอ้ยมันดูบี้โอ้ยนิดเดียวนะครับก็อยู่นี่อยู่นี่นี่อันนี้นะเลื่อนมานิดนึงนะครับไม่งั้นโดนเสียสิบบี้แน่นอนโอเคคุณผู้ชมนะครับเตือนด้วยความหวังดี ผมโดนไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับโอเคจบนะครับกิจกรรมอ่าแบบสิบสองผ่านไปนะฮะแล้วก็ เรื่องของกิลนะครับผมยังมีสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับที่ หัวกิลควรทราบไว้นะครับมาที่ guild hall นะครับตอนนี้เนี่ยมันมีสิ่งก่อสร้างที่ชื่อ Market นะครับหรือว่าตลาดนี่แหละคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะครับตลาดเนี่ยนะครับจะสามารถนะครับให้เราเนี่ยซื้อของได้อ่ะผมสร้างโอ้โหต้องรอหนึ่งวันเลยเหรอ อ่ะผมสร้างไปก่อนนะครับ donate ได้ไหม หนึ่งวันนี่กี่นาทีอ่ะผมต้อง donate กี่ร้อยกี่ล้านวะเนี่ยอืมไม่ไหว donate ไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาช่วย donate นะครับก็ตลาดเนี่ยนะครับเป็นที่ที่เราจะใช้ซื้อของนะครับโดยใช้โทเค็นนะครับหรือว่า guild coin นะครับเหรียญกิลเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคำว่าเหรียญกิลที่เขาหมายถึงเนี่ยเขาหมายถึงเหรียญจาก guild war ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยไอเนี่ยตรงเนี้ยหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาอ่าแถลงไขกันอีกทีนะครับว่าฟังก์ชัน Market เนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าแน่ๆเลยมันใช้ guild coin ตรงนี้เนี่ยในการมาซื้อของใน Market นะครับผมคุณผู้ชมนะครับซึ่งของที่ให้ซื้อเนี่ยนะครับมีถึงเจ็ดอย่างนะครับตลาดมีห้าเลเวลนะครับผมก็ค่อยๆอัพกันไปนะหัวกิลมาอัพกันด้วยนะครับพออัพได้แล้วเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อของได้ซึ่งของเนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายซึ่งของเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนะครับจะมีอ่าอะไรบ้างนะสิบกุญแจนะครับคริสตัลสี่ดาวห้าดาวหกดาวนะครับคริสตัลตีบวกนะนะครับแล้วก็มีไอหินชาร์จม่วง awake อ่ะก็มีนะครับ ซื้อทีละห้าก้อนนะฮะมีรีอาตัวเจาะช่องฟีน่าตัว limit break นะครับมีหมดเลยนะครับก็อัพไปถึงเลเวลห้านะครับแล้วค่อยมาดูกันนะครับว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างใช้กี่โทเค็นจัดไปนะครับก็อย่าลืมนะหัวกิวมาอัพกันด้วยนะครับผมให้ลูกกิวได้ไปช้อปปิ้งกันนั่นเองนะครับของดีๆรออยู่นั่นเองคุณผู้ชมโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของทีมสำรวจ การปรับปรุงครั้งแรกนะครับผมทำให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันเสร็จสิ้นทันทีได้แล้วคุณผู้ชมนะครับเสร็จสิ้นทันทีเลยนะฮะก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็ เอาฮีโร่นะครับที่เลเวลรวมกันเนี่ยนะครับได้เก้าสิบขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บโบนัสนะครับผมอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สามารถนะครับกดได้เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมด้วยนะครับกิจกรรมเขาเนี่ยจะลดจำนวนกุญแจให้นะครับจากแปดชั่วโมงใช้สามแจเหลือแจเดียวนะครับสิบสองชั่วโมงใช้หกแจเหลือสองแจยี่สิบชั่วโมงใช้สิบห้าแจเหลือเพียงห้าแจและสามสิบหกชั่วโมงนะครับใช้ยี่สิบห้าแจเหลือเพียงแปดแจเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอำนวยความสะดวกให้มากๆฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ไป ลงกันเถอะนะครับอ่ะอย่างเช่นผมลง สามสิบหก ชั่วโมงใช่ไหมผมใช้ แปด แจเท่านั้นตอนนี้ในกิจกรรมดีมากคุณผู้ชมนะครับกดปุ๊บนะครับมันก็ส่งไปสำรวจเหมือนเดิมนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อกดเข้ามานะครับมันจะมีฟังก์ชัน finish now สามารถใช้ได้แล้วนะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยสามารถใช้ในการนะครับจ่ายบี้เพื่อทำการเสร็จสิ้นการสำรวจได้ทันที สามารถเอาบี้มาปั๊ม <laughs> มาปั๊มหินนั้นได้แล้วคุณผู้ชมนะครับถ้าผมกด yes นะครับผมจ่าย สิบสอง บี้ได้เลย exploration is complete จบเลยคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องรอเห็นไหมนะครับพร้อมเลยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชมก็สามารถมาปั๊มกันได้อย่างที่ผมบอกนะครับผมติด cooldown เหมือนเดิมนะครับก็ผมว่าปั๊มจนฮีโร่หกดาวหมดคลังอะนะครับค่อยค่อยแบบเออค่อยเลิกปั๊มนะครับวันรุ่งขึ้นก็ค่อยปั๊มใหม่คุณผู้ชมดีมากนะครับช่วงนี้เนี่ยมันอันนี้ด้วยไงมันลดจำนวนกุญแจด้วยคือมันคุ้มอะนะครับผมก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะฮะผมซื้อเพิ่มอู้เกือบเกือบเกือบ เคยเคยชินเคยชินเกือบแล้วนะครับอ่ะเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับผมก็ อ่า ลืมพูดคือตรงนี้เนี่ยฟังก์ชัน finish now เนี่ยก็ใช้ Ruby แตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็น แปด ชั่วโมงนะครับจะใช้ สาม บี้ สิบสองอ่าสิบสอง ชั่วโมงเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ถ้าเป็น แปด ชั่วโมงเออใช้เท่าไหร่นะใช้ สาม บี้ สิบสอง ชั่วโมงใช้ สี่ บี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้ แปด บี้แล้วก็ สามสิบหก ชั่วโมงใช้ สิบสอง บี้นะครับในการ finish now หรือเสร็จสิ้นทันทีนั่นเองคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับมา ปั๊มหินกันได้นะครับวันหนึ่งเอาให้ฮีโร่หกดาวเราติด cooldown หมดอ่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ก็คือการปรับปรุงครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีเรื่องของการใช้จ่ายบี้เพื่อเสร็จสิ้นทันทีรับหินได้เลยนะครับกับกิจกรรมที่ลดจำนวนการใช้กุญแจลงอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นอ่าอะไรที่ดีมากๆก็อย่าลืมมาทำให้หินเรางอกเงยมากขึ้นก่อนที่กิจกรรมลดแจจะหมดลงนะครับคุณผู้ชมโอเคจ่ายบี้แล้วนะใครอยากใช้หินเยอะๆจ่ายบี้กันไปนะครับผมโอเคจบเรื่องทีมสำรวจไปนะครับต่อมาดีไม่แพ้กันนั่นคือ Arena นะครับตอนนี้เราสามารถตั้ง Auto Arena ได้แล้วคุณผู้ชมนะครับผมนี่ มาที่ Auto Setting นะครับผมนี่นะครับจะมี รายละเอียดอยู่นะครับด้านซ้ายจะเป็น Start Setting คือใช้อ่าใช้จ่ายที่เป็นดาบธรรมดา Arena Sword นะครับใช้ดาบตรงนี้ไอที่รีทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับธรรมดาเท่านั้นถ้าเป็นใช้จ่าย Ruby ก็ด้วยได้เช่นกันนะครับสามารถนะครับเลื่อนได้คุณผู้ชมว่าคุณอยากนะครับที่จะใช้กี่บี้คือโคตรดีอ่ะใครมันคิดฟังก์ชันนี้ว่าโคตรเทพคือมีหลอดคือเกาหลีมีนะครับแต่คือผมชอบอีหลอดนี้มากเลยคุณจะจ่ายพันบี้ก็ได้อะนะครับโหบี้หายไปเยอะมากนะครับผมก็สามารถเลือกหลอดได้ว่าติ๊กนะครับใช้เป็น ruby ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ลงร้อยรอบนะครับก็ได้เช่นกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันดีกับการที่เราจะได้ไปใช้อ่าฟังก์ชันสำรวจดินแดนลึกลับด้วยที่เป็นห้องทองคำของลูรี่นะครับผมเพราะว่าใช้ลำพังใช้ไอ้หน้าซอสอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องใช้ ruby ด้วยถึงจะลงได้สองครั้งต่อสัปดาห์ครบตามโควต้านั่นเองนะครับผมมี pause setting นะครับผมหยุดเมื่อหนึ่งนะครับ max honor release ก็คือเอ่อไอค่าชื่อเสียงเต็มนะครับมันก็จะหยุดให้เลย pause when arena rank increase คืออย่างเช่นเราข้ามจากกะโหลกเอ่ออะไรนะจาก จากกะโหลกม่วงสามมากะโหลกม่วงสองเหมือน สี่พันสามร้อย ไปอ่า สี่พันหกร้อย ก็จะหยุดให้นะครับหรือว่า tier increase ก็คือลำดับขั้นของยศเนี่ยเลื่อนเลยนะครับผมอย่างเช่นกะโหลกอ่ากะโหลกแดง สามพันหกร้อย มากะโหลกม่วง สี่พันสามร้อย มันก็จะหยุดให้นะครับผมก็ติ๊กได้ตามสะดวกนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นพันที่ดีมากๆนะครับอย่าลืมมาใช้งานกันนะครับผมก็จะลงกี่ครั้งก็คือทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ setting ให้เรียบร้อยโอเคคุณผู้ชมนะครับเรื่องของ Arena Auto ผ่านไปปฏิทินเมมาขายเช่นเคยนะครับผมก็ มีหิน awake อุปกรณ์ awake กุญแจเงินทองของมีค่านะครับผมปิดท้ายด้วยนะมี gem ด้วยใบเลือกฮีโร่หกดาวก็มามีฟีน่ามีหินมูลิสนะครับเอาไปตีบวก gem นั่นเองก็ใครที่อยากเติมนะครับสายคุ้มค่าทางด้านของไอเทมมาเติมกับพี่ออฟได้เช่นกันนะครับหิน awake ร้อยก้อนรอคนอยู่นะครับติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะเปิดขายหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมโอเคกิจกรรม cashback ก็มานะครับผมไปดูแป๊บ cashback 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 อันไหนวะนี่ไงอันนี้นะครับ cashback นะครับก็เติมเงินนะครับซื้อแพ็กเกจที่ได้ ruby เท่าไหร่นะครับก็จะได้ ruby โบนัสไปเท่านั้นตามไอ้สี่ก้อนเนี่ยสี่กลมๆเนี่ยนะคุณผู้ชมอย่างเช่นคุณผู้ชมซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บี้ก็ได้รับเพิ่มไปทันทีห้าร้อยห้าสิบ บี้แล้วก็ห้าสิบโทปาร์ด้วยนะครับก็ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ได้รับของฟรีกันไปเลยกิจกรรมหนึ่งสัปดาห์นะครับแน่นอนว่ามี cashback ไม่มี Alice Gift นะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องปกติของเกม Seven Knights นะจ๊ะโอเคนะครับ Guild War ซีซั่นแปดเริ่มแล้วนะครับเมื่อกี้หลายคนคงเห็นไปแล้วที่พี่อ๊อฟเข้ามาหน้า Guild War ให้ดูนะครับนี่เริ่มซีซั่นแปดแล้วนะจ๊ะก็รางวัลนะครับจะเป็น ไหนอะ ชุด พี เอส นั่นเองโง่โคตรเท่พูดเลยผมชอบมากนะครับเป็นชุด Guild War พี เอส คือมันก็หมดเจ็ดอันเจ็ด Seven Knights ไปแล้วถูกไหมนะครับอันที่แปดก็เริ่มเป็นชุดของ อี เอ็ม นะครับพวกจักรพรรดินั่นเองนะครับก็จะมีพวก S Link Lipo นะครับน้องรินอะไรประมาณนี้นะครับตัวแรกมาเป็น S นะครับเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับอ่าอันดับแรกต้องมีคะแนนกิลถึง หมื่น แต้มซะก่อนนะครับแล้วก็เหรียญส่วนบุคคลนะครับโทเค็นส่วนบุคคลต้องมีสิบเหรียญถึงจะได้นะจ๊ะก็สู้ๆกับซีซั่นแปดนี้นะครับทุกคนโอเค ban list ก็มานะครับมาดู ban list กันบ้าง มีคาม่านะครับ คาม่าก็เป็นหลายๆคนเอามาใช้กันแล้วเนาะนะครับเป็นทีมผสมนะครับ boost damage ได้แถมถึกอีกด้วยนะครับพี่เจฟบางคนก็ยังใช้อยู่นะครับเจฟหน้าหนึ่งคอยสะท้อนนั่นเองนะฮะมีคริสนะครับทีมถึกนะครับหลายคนก็ยังใช้คริสอยู่ด้วยนะครับคอยฮิวให้อย่างดีนะฮะยูริทีม speed ทีมถึกหลายคนก็ใช้นะครับผมแล้วก็บาริสต้าทีม speed นะครับก็ เรียบร้อยนะครับโดนแบนกันไปหนึ่งสัปดาห์นะจ๊ะโอเคอย่าลืมไปปรับทีมกันด้วยนะฮะมีอะไรอีกนะครับมีฮีโร่ raid นะครับงวดนี้เป็น raid ของ อยู่ไหนนะตรงนี้ใช่ไหม ตัว rare ล้วนๆผมชอบมาก raid เนี่ยสามตัวผมยังไม่สี่หกสักตัวนะครับมีพี่คายชาวไร่นะครับกล้าหาญนะครับแล้วก็มีน้องมิโฮะคนงามนั่นเองคุณผู้ชมนะครับสัตว์เลี้ยงเป็นเดโลนะครับใครที่อยากหาตัว rare นะครับอาทิตย์นี้เหมาะมากนะครับถลุงกันไปเลยคุณผู้ชมนะครับตัว rare สามตัวได้ใช้แน่นอนนะฮะโดยเฉพาะพี่ก้ากับมิโฮะเนี่ยจัดไปนะครับมิโฮะยังไม่มีในกระดานยังไม่มีในจิ๊กซอว์ด้วยไงนะครับก็เปิดหากันซะนะครับมีอะไรอีกนะฮะอ่า buff มังกร awake นะครับผม วันนี้อ่ะมาพอดี วันนี้นะครับวันที่ สิบแปด พฤษภาเป็นพี่เจคนะครับผม วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นน้องเรนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เป็นน้องหลิงหลิงนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคเรียบร้อยดาบเดียวตายนะจ๊ะก็อย่าลืมเอาไปลงกันด้วยจะได้ตีมังกร Awake กันง่ายๆนะครับอุ้ย เดลลอนหายลืม เดลโลหายเอาเดลโลมาหน่อย ไม่ใช่เดลโลเดลลอนถูกแล้วทีมหนึ่งเมื่อกี้ถอดไป Awake ไงลืมลืมลืมอ่ะใส่มาโอเคเออถึงว่าตีเบาๆนะครับโอเคนะฮะอื่นๆนะครับก็มีอ่าแพ็กเกจกุญแจนะครับ หนึ่งพัน แพ็คเฮ้ย หนึ่งพัน แจ อันนี้นะครับ reset แล้วนะครับผมใครที่เคยซื้อไปตอนนี้เขา reset เป็นศูนย์ให้แล้วนะครับก็สามารถจับจ่ายใช้สอยซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็ขยายนะครับจำนวนการใช้นะครับอ่าโทปาร์ตในการซื้อ เนี่ยนะซื้อนี่นะครับซื้อหิน Awake นะครับผมให้เป็น ห้า ครั้งแล้วจากเดิม สาม ครั้งก็ใครโทปาร์ตเหลือๆเนี่ยสามารถไปปั๊มกันได้นะครับก็ซื้อเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟเนี่ยซื้อเลย หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยนะครับได้ถึง ห้า ครั้งแล้วนะครับก็ไปซื้อกันซะสำหรับคนที่หินไม่พอนะครับโอเคคุณผู้ชมนะครับเรียบร้อยนี่ก็เป็นรายละเอียดการอัปเดต patch นะครับประจำสัปดาห์นะครับวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไงเนี่ยถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับก็แจ้งได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับพี่อ๊อฟจะมาแก้ไขอีกทีนะครับมาขอบคุณที่ช่วยกันเช็คนะครับผมยังไงเนี่ยขอบคุณทุกคนที่มาดูกันด้วยนะครับหวังว่าจะได้ความรู้กันอีกเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ออฟด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Seven Knights นะครับผม อาร์ โอ วี Blade and Soul นะครับและเกมอื่นๆได้ตอนนี้พี่ออฟเล่นหลายเกมมากนะครับก็ติดตามกันได้นะครับกับ Channel ออฟทีวีนะครับอยู่กับพี่ออฟคนนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกันต่อไปนานๆเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับบอกเลยว่า เจอกันแน่นอนกับคลิป เดลลอน Awake สี่สิบหก ของเต็ม ลุย Arena มามัน อี พี ยี่สิบห้า ครับแล้วเจอกันสำหรับตอนนี้ขอไปแล้วครับบ๊ายบายจูจู